สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับการดูแลใบหน้าให้อ่อนเยาว์แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องผิวๆนะครับ เราจะมองลึกลงไปถึงโครงสร้างข้างในเลย ที่เรียกว่าเส้นเอ็นแท้บนใบหน้า
ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากบทความของนายแพทย์พัฒนจัก วิภาดากุลนะครับ ท่านอธิบายเรื่องกายวิภาคไว้ละเอียดเลย แล้วก็ความสำคัญของเส้นเอ็นพวกนี้ รวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาหน้าหย่อนคล้อยด้วย คือเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ เส้นเอ็นนี่มันคืออะไร ทำหน้าที่ยังไง ทำไมแก่แล้วมันหย่อน แล้วไอ้เทคนิคขึงเอ็นที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ คือการเข้าใจเรื่องกายวิภาคพื้นฐานนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาเราพูดถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าตามวัย แล้วแนวคิดเรื่องการไปจัดการที่โครงสร้างพยุงข้างใน แทนที่จะเน้นแค่ผิวหรือว่าเติมเยอะๆอย่างเดียว อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องโครงสร้างหน้ากันเลยดีกว่า ตามข้อมูลนะครับ ไล่จากข้างนอกสุด ก็ผิวหนังเรานี่แหละ
ค่ะ
ผ่านเข้าไป ก็ชั้นไขมันใต้ผิวหนัง มีชั้นตื้น ชั้นลึกอีกนะ แล้วก็มีชั้นกล้ามเนื้อ SMAS ที่เรา ขยับหน้ากัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไขมันชั้นลึกอีกทีแล้วค่อยเป็นกระดูก ทีนี้ไอ้เจ้าเส้นเอ็นแท้ใบหน้า หรือ True Facial Ligaments เนี่ย มันอยู่ตรงไหนครับ แล้วมันคืออะไรกันแน่
อ๋อค่ะ ข้อมูลบอกว่ามันยึดจากกระดูกขึ้นมาถึงผิวหนังเลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เส้นเอ็นแท้บนใบหน้าเนี่ย มันเหมือนแถบเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ค่อนข้างเหนียว แล้วก็แข็งแรง หน้าที่มันเหมือนเป็น หมุดหรือสมอก็ได้ค่ะ ที่ปักยึดจากฐานแข็งๆ อย่างกระดูก หรือพังผืดชั้นลึกๆ แล้วมันก็ทอดตัวผ่านชั้นไขมัน ชั้นกล้ามเนื้อขึ้นมายึดกับผิวหนังชั้นบนๆอีกที
อ๋อ เหมือนเป็นตัวยึดไว้
ใช่ค่ะ หน้าที่หลักคือ ตรึงให้เนื้อเยื่ออ่อนๆ ทั้งผิวหนัง ไขมัน กล้ามเนื้อเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่ แล้วก็สำคัญคือช่วยดึงให้มันกลับเข้าที่ หลังจากที่เราแบบว่าขยับหน้าเยอะๆ แสดงสีหน้าพูดยิ้มอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับครับ
มันเป็นตัวสร้างความมั่นคงให้โครงสร้างหน้าโดยรวมเลยค่ะ พวกนี้แหละครับ ทำไมหน้าเราถึงดูหย่อนๆลง
อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือพอเวลาผ่านไป หรือแม้แต่การใช้หน้าซ้ำๆนานๆ เนี่ย ประกอบกับปัจจัยอื่นด้วยนะคะ แสงแดด ฮอร์โมน เส้นเอ็นแท้พวกนี้ก็เหมือนส่วนอื่นๆ ของร่างกายแหละค่ะ ที่มันจะเสื่อมไปตามธรรมชาติ เส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินที่เป็นส่วนประกอบหลักของมันเนี่ย จะค่อยๆ เสียความยืดหยุ่นไป เปราะบางลง แล้วก็มีการยืดยาวออก
ยืดยาวออก
ใช่ค่ะ ที่สำคัญคือพอยืดแล้วมันไม่ค่อยหดกลับเข้าที่เดิมได้ดีเหมือนตอนสาวๆ หรือตอนอายุน้อยๆ แล้วค่ะ นึกถึงหนังสติกที่ใช้ไปนานๆ จนมันยุ่ยๆ แล้วไม่ค่อยเด้งกลับมาค่ะ
อ๋อ นึกภาพออกเลยครับ หนังสติกยืดแล้ว
ใช่ค่ะ พอมันยืดแล้วก็หย่อนลงแบบนั้น ประสิทธิภาพในการตรึงหรือพยุงโครงสร้างต่างๆ ที่มันเคยยึดไว้ ก็ลดลงไปเยอะเลย เนื้อเยื่อที่เคยถูกดึงรั้งไว้ก็เลยค่อยๆ เคลื่อนตัวต่ำลง ตามแรงโน้มถ่วงของโลกไป
อืม ครับ
นอกจากนี้ในบทความก็ยังตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่า ปัจจัยภายนอกบางอย่าง เช่นแรงดึงถ่วงที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากการทำหัตถการบางอย่างในอดีต ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่เร่งให้กระบวนการเสื่อมหรือหย่อนยานของเส้นเอ็นเนี่ยเกิดเร็วขึ้นหรือรุนแรงขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
โห น่าสนใจครับ พอตัวยึดหลักมันอ่อนแรงลง ผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นกันอย่างที่ข้อมูลบอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ผิวหนังหย่อนคล้อย แก้มตก ร่องแก้มลึกขึ้น ร่องน้ำหมากชัดขึ้น
ค่ะ บางทีก็ส่งผลไปถึงรอบดวงตาด้วย
หนังตาตก ถุงใต้ตาชัดขึ้น ริ้วรอยต่างๆ ก็เหมือนมาเป็นชุดเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ความหย่อนยานของเส้นเอ็นแท้เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากกับการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดๆบนหน้าตอนอายุมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ผิวหนังเหี่ยวลงนะคะ แต่มันคือโครงสร้างพยุงข้างในที่คอยยึดทุกอย่างไว้ มันอ่อนแอลงทำงานไม่ดีเหมือนเดิม ผลก็คือมวลเนื้อเยื่อทั้งไขมัน ผิวหนัง ถูกปล่อยให้เคลื่อนต่ำลงมาจากตำแหน่งเดิม ก่อให้เกิดลักษณะที่เรียกว่าความชรา ทั้งความหย่อนร่องลึก หรือรูปหน้าโดยรวมที่เปลี่ยนไปค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นปัญหาที่โครงสร้างจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน พอเราเข้าใจสาเหตุกลไกความหย่อนคล้อยจากเส้นเอ็นเสื่อมแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม คือแนวทางการแก้ไขที่บทความพูดถึง เทคนิคการขึงเอ็นใบหน้าเนี่ย เขาบอกว่าเป็นการฉีดสารบางอย่างเข้าไปแถวๆที่เส้นเอ็นแท้ยึดเกาะอยู่
ค่ะ
คำถามคือ สารที่ว่านี่คืออะไรครับ แล้วมันทำไมต้องฉีดตรงนั้น มันเข้าไปช่วยขึงเส้นเอ็นที่หย่อนๆได้ยังไง
ค่ะ ตามข้อมูลที่อ้างอิงมา สารที่มักจะใช้ในแนวคิดหรือเทคนิคแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสารเติมเต็ม หรือฟิลเลอร์ที่เราคุ้นๆกัน หรืออาจจะเป็นกลุ่มสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ พวก collagen stimulators ซึ่งเป็นสารที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาเอง
ครับ กลไกหลักของการฉีดสารพวกนี้นะครับ ไม่ใช่การฉีดเพื่อเติม volume โดยตรงแบบฟิลเลอร์ทั่วไปเสียทีเดียว แต่เป็นการฉีดแบบแม่นยำตรงตำแหน่งจุดเกาะของเส้นเอ็นแท้เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณที่มันยึดกับกระดูก หรือพังผืดชั้นลึก
ฉีดตรงจุดเกาะเลยเพื่ออะไรครับ
วัตถุประสงค์หลักๆมี 2 อย่างครับ อย่างแรกคือเพื่อขึงให้ตึงขึ้น หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการเข้าไปหนุนหรือค้ำค่ะ บริเวณจุดเกาะของเส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นที่เคยหย่อนๆเนี่ยถูกดึงให้กลับมาตึงขึ้นได้ระดับหนึ่ง เหมือนเราไปช่วยเสริมฐานให้มันมั่นคงขึ้น แรงดึงก็จะดีขึ้น
อ๋อ หนุนฐานไว้ ใช่ค่ะ และอย่างที่สองซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กัน คือการซ่อมแซมค่ะ โดยเฉพาะถ้าใช้สารกลุ่มกระตุ้นคอลลาเจน สารพวกนี้จะไปส่งสัญญาณกระตุ้นเซลล์แถวนั้นให้เริ่มกระบวนการซ่อมแซม แล้วก็สร้างเส้นใยคอลลาเจน อิลาสตินขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของเส้นเอ็นนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เอาอะไรไปดันๆไว้เฉยๆ แต่ยังกระตุ้นให้ร่างกายซ่อมตัวเองตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นเอ็นเราเนี่ยประกอบด้วยโปรตีนสำคัญคือคอลลาเจนที่ให้ความแข็งแรง กับอิลาสตินที่ให้ความยืดหยุ่น
ครับ
การฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนเข้าไปตรงจุดที่เส้นเอ็นยึดเกาะ ก็เหมือนส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า ตรงนี้ตรงนี้ต้องการซ่อมแซมนะ เสริมความแข็งแรงหน่อย ร่างกายก็จะตอบสนองโดยการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินใหม่ขึ้นมาทำให้เส้นเอ็นที่เคยเสื่อมสภาพ ค่อยๆ ฟื้นฟูความตึง ความหนาแน่น ความยืดหยุ่นกลับมาได้บ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าจะกลับไปเหมือนเดิม100%นะคะ แต่เป็นการฟื้นฟูให้ดีขึ้นจากเดิม ซึ่งพอเส้นเอ็นซึ่งเป็นตัวพยุงหลักแข็งแรงขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือโครงสร้างหน้าโดยรวม ก็จะถูกยกกระชับขึ้นไปด้วยแบบที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ฟังดู make sense มากเลยครับ สมเหตุสมผลดี เหมือนเราไม่ได้แก้แค่ปลายเหตุ แต่พยายามเข้าไปเสริมความแข็งแรงให้ตัวสมอหรือหมุด ที่ยึดโครงสร้างหน้าไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
ให้มันกลับมาทำงานได้ดีขึ้น แล้วในบทความมีการอ้างอิงถึงงานวิจัยเกี่ยวกับชื่อเทคนิคเฉพาะอย่าง True Lift ด้วย อันนี้ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งของแนวคิดนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ การที่บทความอ้างอิงถึงงานวิจัยของ Peter Huang และคณะเกี่ยวกับเทคนิค True Lift เนี่ย ก็น่าจะเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้น เพื่อสนับสนุนแนวคิดหลักที่ว่า คือการฉีดสารโดยเล็งไปที่ตำแหน่งของเส้นเอ็นแท้หรือ True Facial Ligaments เพื่อให้เกิดผลยกกระชับ ซึ่ง True Lift ก็เป็นหนึ่งในชื่อเรียกเทคนิคที่พัฒนาขึ้น โดยอาศัยความรู้ความเข้าใจเรื่องตำแหน่งและการทำงานของเส้นเอ็นแท้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยค่ะ
ครับ
เป็นการนำหลักการที่เราคุยกันเนี่ยแหละค่ะ ไปประยุกต์ใช้จริง เพื่อให้การฉีดสารมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นในการฟื้นฟูโครงสร้างพยุงพวกนี้
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันเป็นวิวัฒนาการของความเข้าใจกายวิภาค และก็นำความรู้นั้นมาปรับใช้
ค่ะ
แทนที่จะเน้นแค่เติมส่วนที่พร่อง หรือดึงแค่ผิวตื้นๆ อันนี้พยายามไปแก้ที่ต้นตอคือโครงสร้างพยุงข้างในจริง ๆ เลย ทีนี้มีอีกประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเหมือนกัน ว่าเป็นข้อดีหรือสิ่งที่เทคนิคนี้อาจจะช่วยได้ คือลดความเสี่ยงของสิ่งที่เรียกว่า ภาวะหน้าล้น facial overfill syndrome ทำไมประเด็นนี้ถึงน่าสนใจครับ แล้วภาวะนี้มันคืออะไรครับ
ประเด็นเรื่อง facial overfill syndrome นี้สำคัญมากค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือกังวลกัน ภาวะหน้าล้นเนี่ย มันเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ ที่อาจเกิดการใช้สารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์ในปริมาณที่มากเกินไป
มากเกินไป
ใช่ค่ะ หรือฉีดในตำแหน่งที่ไม่ค่อยเหมาะสม หรือฉีดบ่อยเกินไป โดยเฉพาะเวลาที่พยายามจะใช้ฟิลเลอร์เพื่อยกใบหน้าที่หย่อนมากๆ ผลที่ได้คือหน้าอาจจะดูบวมๆ เต่งๆ หรือผิดรูปทรงไปจากเดิม ดูไม่เป็นธรรมชาติขาดมิติ
อ๋อ ที่บางทีดูหน้าแปลก
ใช่ค่ะ ที่บางคนอาจจะเรียกว่าหน้าพลาสติก หรือหน้าซาลาเปาอะไรแบบนั้น ซึ่งไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราต้องการแน่ ๆ ค่ะ
ๆ นึกภาพออกเลยครับ บางทีเห็นแล้วรู้สึกว่ามันดูเยอะไปจริง
ใช่ค่ะ ทีนี้เทคนิคการขึงเอ็นใบหน้าตามแนวคิดที่บทความนำเสนอเนี่ย มีเป้าหมายและปรัชญาที่ต่างออกไปชัดเจนเลยค่ะ คือแทนที่จะเน้นการเพิ่มปริมาณ volume restoration เข้าไปเยอะๆ เพื่อชดเชยส่วนที่หย่อน หรือพยายามดันทุกอย่างขึ้นด้วยปริมาณสารมากๆ แนวคิดนี้จะเน้นไปที่การฟื้นฟู restoration และคืนตำแหน่ง repositioning ของโครงสร้างเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้กลับมาทำงานด้วยดีขึ้น
ฟื้นฟูโครงสร้างเดิม
ค่ะ ด้วยการเข้าไปจัดการที่ระบบพยุงโครงสร้างภายในโดยตรง คือตัวเส้นเอ็นแท้ที่เป็นเหมือนเสาเข็มของหน้านั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นหลักการคือใช้สารในปริมาณที่เหมาะสม ฉีดในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพื่อกระตุ้นให้โครงสร้างเดิมซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็กลับมาตึงกระชับขึ้น ก็เลยมุ่งหวังผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ดูอ่อนเยาว์ลง โดยที่ยังคงเอกลักษณ์หน้าเดิมไว้
อืม ครับ
ลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหน้าล้นได้มาก เพราะเราไม่ได้พยายามเติมจนเกินพอดี แต่เราพยายามซ่อมโครงสร้างเดิมให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เปรียบเทียบเหมือนซ่อมบ้านเดิมที่ทรุดให้กลับมาแข็งแรงมั่นคง แทนที่จะต่อเติมห้องเพิ่มไปเรื่อยๆ จนบ้านเสียทรงดูเทอะทะไปเลยแบบนั้นไหมครับ
บูรณะโครงสร้างเดิมให้ดีขึ้น แล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มาจากบทความให้ความรู้ทางวิชาการของนายแพทย์พัฒนาจักรวิภาดากุล ซึ่งท่านก็ระบุชัดเจนในบทความนะคะว่า เป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาหาความรู้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะแนะนำชักชวนหรือส่งเสริมการรักษาหัตถการใด ๆ เป็นการเฉพาะเจาะจงนะคะ
รับทราบและชัดเจนครับ สรุปแล้วแนวคิดหลักที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ ก็คือการเปลี่ยนมุมมองในการต่อสู้กับความหย่อนคล้อยตามวัย จากเดิมที่อาจจะเน้นดูแลผิวข้างนอก หรือเติมฟิลเลอร์เยอะๆ มาเป็นการพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพยุงสำคัญข้างใน คือเส้นเอ็นแท้บนใบหน้า ค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อขึงและซ่อมแซมเส้นเอ็นพวกนี้ให้กลับมาทำงานดีขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์การยกกระชับที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ลดเสี่ยงหน้าล้นด้วย ถือเป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจมากครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการมองปัญหาแล้วก็หาทางแก้จากโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ลึกลงไปกว่าที่เราอาจจะเคยโฟกัสกัน และก่อนจะจบกันวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนให้ลองคิดตามกันต่อนิดนึงค่ะ จากที่เราเข้าใจกันแล้วว่า แนวคิดนี้เน้นซ่อมแซมและคืนตำแหน่งให้โครงสร้างเดิมที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
ลองคิดตามดูนะคะว่า ถ้าหลักการนี้คือการฟื้นฟูสิ่งที่มีอยู่เดิมให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ เนี่ย แนวทางนี้อาจจะมีนัยยะสำคัญยังไงบ้าง กับการป้องกันสัญญาณแห่งวัยตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่ความหย่อนคล้อยจะเกิดขึ้นชัดเจน เมื่อเทียบกับการรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยมาแก้ไขล่ะคะ การดูแลเส้นเอ็นพวกนี้ให้แข็งแรงอยู่เสมอ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการชะลอวัยระยะยาวได้หรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ค่ะ และอีกประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ การที่เราทราบว่าลักษณะเส้นเอ็นแท้ในแต่ละคนเนี่ยอาจจะต่างกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง ความหนาแน่นจำนวนหรือตำแหน่งที่เกาะ ซึ่งอาจจะมาจากพันธุกรรม รูปหน้าหรือประวัติการใช้ชีวิตที่ต่างกัน
ครับครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ ความเข้าใจในความแตกต่างเฉพาะบุคคลเหล่านี้ อาจจะส่งผลต่อการออกแบบเทคนิคการรักษา แล้วก็ประสิทธิภาพของการขึงเอ็นในแต่ละคนได้ยังไงบ้าง นี่อาจจะเป็นประตูไปสู่แนวทางการดูแลความอ่อนเยาว์ที่มันแบบว่าจำเพาะเจาะจง แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับแต่ละคนในอนาคตก็ได้นะคะ
โห เป็นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามศึกษาค้นคว้ากันต่อไปค่ะ